ทุกคนอยากทำอาหารให้คนกินมีความสุขอยากทำอาหารให้คนกินได้ทุกๆวันมันเป็นคำตอบสวยหรูของเชฟทุกคน พอถึงวันนั้นเราตอบตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่จริงว่ะ Fine Dining หรืออะไรก็ตามที่เราทำอยู่เนี่ยมันกินไม่ได้ทุกวันเราเลยมองหาอะไรที่มันง่ายๆแล้วเราก็ยังมีความสุขในการทำอยู่ณสมัยเราเป็นวัยรุ่นมันมีความห้าวอยู่แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันต้องเท่ดิวะมันต้องดูมีทำยากๆทำผัดกะเพราอย่างเงี้ยโอ้แม่งง่ายไม่อยากทำมันก็มีความเหยียดอยู่ระดับหนึ่งแต่พอวันหนึ่งเราโตเราก็รู้สึกว่าอาหารก็คืออาหารทุกคนแข่งกันยากหมดแล้วขี้เกียจแข่งด้วยนะไม่อยากยากอยากทำง่ายๆ
แล้วอะไรทำให้พี่คิดแบบนี้อ่ะ
รถชนครับ พอเราใกล้เคียงความตายเราเลยรู้สึกว่าแบบมันมีหลายอย่างจังเลยที่แบบเรายังไม่เคยทำเลยในชีวิตอะ
นี่คือครัวร้านใหม่
15 ไร่ครับ
15 ไร่เลยเหรอ
เดี๋ยวมีบ่อน้ำมีภูเขาอะไรด้วย
กลางทองหล่อเนี่ยนะ
ใช่ อันนั้นเป็นความเพ้อฝัน
15 ไร่ เพ้อฝันความจริงอ่ะ
กลับมาชีวิตจริงทางร้านมีอยู่20 ตารางเมตร ใช้เท่าที่จำเป็น
นี่เหตุผลเลย
จริงๆเหตุผลคือค่าเช่าไป จริงๆมันเริ่มต้นจากคอมมอนอยากให้ชิมมาเปิดสาขาอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเรามาเราอยากเปิดร้านอื่นเป็นธีมใหม่อะไรใหม่ๆ
20 ตารางเมตรมันมีอะไรบ้าง
มีทุกอย่างครับ
เฮ้ยโอ้โหนี่
ก็มันไม่มีที่ครับก็เลยต้อง <laughs> พยายามทำทุกที่ให้มันมีคุณค่าที่สุดน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
เปิดเผยขนาดนี้สปอนเซอร์เข้าได้ไหม
โอ้สามารถเข้าได้เลยครับ
ได้เลยใช้ประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับหน้าร้านผมยังมีที่ผมวางในแบบอะไรป้ายเป้ยอะไรได้หมด อันนี้ตู้ฟรีซแล้วอันนั้นเป็นตู้แขวนปลา
แล้วตู้นั้นคืออะไรมีสติ๊กเกอร์ sauce ด้วย
ตู้อันนี้เป็นตู้ที่ได้รับสปอนเซอร์จากรายการหยอก มันเป็นตู้ที่ modify ครับทำทุกอย่างเลยครับถ้ามีปลาเข้าก็เอาไว้ตากปลา
ตากปลานี่คือ aging ป่ะ
ใช่ครับเอามา aging ปลา
เดี๋ยวก่อนนะตู้แบบนี้ aging ได้ด้วยเหรอ
คือโชคดีที่ตู้นี้มันมีพัดลมข้างบนให้อากาศมัน flow
ไม่ได้ไปติดเองนะ
ใช่ถามว่ามันดีเท่านั้นไหมก็ไม่เท่าแต่เรามีเงินเท่านี้เพราะว่าถ้าตู้จริงๆแล้วมันก็แบบหลายแสนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าซื้อตู้เอาไปเช่าที่ใหญ่ขึ้นดีกว่า นี่ผมวันนี้ผมภูมิใจที่แทงหมูกรอบ มันคือที่เซาะน้ำแข็งแล้วก็เอาไปเจียให้มันแหลมๆเพื่อเอาไว้แทงหนังหมู ปกติเขาจะต้มแล้วเขาแทงแต่ของสูตรที่ร้านอ่ะ คือมันแทงจากดิบแล้วหนังมันเหนียว ก็เลยต้องนี่ modify ดีขึ้นมาซื้อมาจาก Shopee แล้วก็ไปจ้างร้านเจีย จริงๆแล้วอ่ะผมแค่อยากโชว์ทำให้เห็นว่า ถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะเราก็สามารถ ทำของที่ดีใช้ได้พูดให้มันดูแบบมีหลักการและดูเท่จริงๆคือจน อ๋อนี่มีหมูกรอบอยู่ในเตาอบพอดี เหมือนเซตไว้แต่จริงๆคือร้านมันเล็กมันเลยต้องทำทุกวัน
เหมือนเซตไว้
ผมไม่มีโจทย์อะไรเลยครับผมแค่รู้สึกว่าผมอยากใช้ของ local ว่าผมชอบ แล้วก็เอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า common นะคนมาดื่มมากกว่ามากินข้าวผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ผม อยากทำทาปาสจริงๆแล้วมันก็คือกับแกล้มแหละคือญี่ปุ่นมันก็คืออิซากายะอะไรเงี้ย
มันยังไงหมูกรอบนี้
ผมชอบเนื้อหนาๆหมูกรอบแบบเนื้อหนาๆ แล้วด้วยความที่เตาอบมันได้แค่เนี้ยเหมือนเตาอบที่บ้านอ่ะ
ก็คือไซส์เนี่ย คนเขาซื้อไว้แบบปิ้งขนมปังอุ่นอะไรที่บ้าน
ที่บ้าน
นี่เอามาใช้ร้านจริง
ร้านอาหารเพราะว่าจริงๆก็คืออันนี้มีตังค์ซื้อใหญ่กว่านี้ได้แต่ไม่มีที่ไว้
ปัญหาเรื่องที่แล้ว
ใช่
นี่แหละครับการทำร้านอาหารในพื้นที่ที่ราคาแพงนะก็ต้องคิด ในการ adapt สิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน
ใช่แล้วก็ต้องอยู่บนไมโครเวฟอีกทีหนึ่ง
เพื่อที่ใช้พื้นที่แนวตั้ง
ใช่พอมันเป็นกับแกล้มที่ใช้ของ local มันก็เลยลิงก์ไปอีกว่าแบบอ่ะแล้วถ้าบางคนอยากกินจริงๆจังๆล่ะอ่ะเพื่อนมาดื่มฉันมาเป็นเพื่อนเพื่อนอ่ะแต่ฉันไม่ดื่มนิดเดียวฉันเน้นกินข้าวอ่ะก็เลยแบบเหมือนเกิดอาหารจานหลักที่เป็น easy easy ขึ้นมันจะเป็นจานหลักที่เรารู้สึกว่า ไม่ต้องคิดเยอะอ่ะหิวข้าวเดินมาเอ้ยผัดกะเพราโอเคกิน
แล้วทำไมเราต้องใส่เตาอบนะพี่
คือที่ร้านเราไม่ได้ตากครับแทงหนังตอนดิบๆทาเกลือแล้วก็อบเสร็จแล้วเราก็เอาที่อบเนี่ยมาตัดพอชั่นแช่ตู้เย็นแล้วก็ค่อยทอด
อ๋อนี่คือที่แบบ พร้อมทอด
ใช่ คือผมมาเป็นคนชอบกินหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆอ้วนๆผมก็เลยทำหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เราจะต้องทอดหนังก่อนทอดแต่หนัง
แน่นๆนะ อ๋อด้านหนังลงก่อน
อย่างเดียว6 นาทีได้เพราะว่าถ้าทอดทั้งชิ้นเลยเดี๋ยวเนื้อมันจะไม่ฉ่ำใครถามผมก็บอกหมดเพราะว่าผมรู้สึกว่านี่คือการที่ทำให้วงการอาหารพัฒนาเพราะไม่งั้นร้านดีๆก็อยู่กระจุกกันหมดรถก็ติดอีกใช่ไหม
เราเรียนมาสายอาหารเนี่ยพอวันที่ต้องแบบกลับมาทำร้านเล็กๆอะเอาจริงๆแบบมีอีโก้ไหมเล็กไปไม่ทำหรอกต้องครบเครื่องครบครันอะไรเงี้ย
ที่คนที่ทำอาหารนะจะรู้สึกว่าเราอยากทำร้านอาหารที่กินได้ทุกวันแต่ ร้าน Fine Dining ตอนนี้คือเพียบเลยซึ่งเราก็รู้ว่า Fine Dining กินไม่ได้ทุกวัน ถูกไหมผมก็เลยมองแค่ว่าแบบก็แค่แล้วค่อยย้อนกลับไป อาหารที่กินได้ทุกวันมันก็คืออาหารง่ายๆผัดกะเพราอะไรที่มันเรากินได้ทุกวันจริงๆก็รู้สึกว่าเอ้าเราก็แค่กลับมาทำอาหารที่กินได้ทุกวัน แล้วก็ตั้งใจทำดีๆแบบที่เรามีความรู้มันก็อาจจะเป็นอาหารที่กินได้ทุกวันในเวอร์ชั่นที่มีองค์ความรู้เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็คือแค่นั้นเองเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันต้องเป็นร้านดีหรือไม่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วอาหารมันก็คืออาหารเหมือนกันหมดแหละกินเพื่ออิ่ม แล้วเดี๋ยวผมทอดเนื้ออีก3 นาที ฟาบ กดต่อ
อ๋อแค่เอาลงไปอย่างนั้น คิดมาแล้ว
เพราะว่าเรามีที่ล็อก2ชั้นนะครับ
นี่นะครับนี่คือวิธีการ adapt การใช้หม้อทอด
ผมว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราแบบโตมาเราไม่ได้โตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยอะเราเลยรู้สึกว่าเราต้องดัดแปลงอะไรให้มันใช้งานง่ายใช้งานได้อะไรเงี้ยหลังๆอะเริ่มไปทำอาหารแบบอีเวนต์เยอะ พอมันเป็นอีเวนต์เนี่ยเราไม่สามารถแบกทุกอย่างไปให้มันแบบครบเครื่องได้มันเลยกลายเป็นว่าเราต้องเอาของไปให้น้อยแล้วก็ใช้ฟังก์ชันมันให้เยอะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบมี skill นี้เพิ่มขึ้น
พี่ไม่รู้สึกว่าแบบเรียกว่าไงดีอะ เรายิ่งโตขึ้นมีอายุงานมากขึ้นอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งต้องของดีๆขึ้นเดี๋ยววะ
ผมว่าบางอย่างมันต้องดี
เช่น
เครื่องปั่นคือเพราะว่าเครื่องปั่นอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของรอบปั่นเรื่องของกำลังความแรง
จะมาเอามือตีก็ไม่ได้
ใช่ เครื่องปั่นเครื่องตีที่อะไรที่มันแพงแล้วมีเหตุผลน่ะผมรู้สึกว่าอันนั้นโอเคอย่างอันเนี้ยเครื่องดูดสุญญากาศใส่ซิปล็อกใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันได้ไม่ได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันดีกว่าเพราะว่ามันทำให้เก็บอายุของวัตถุดิบเราได้มากขึ้นด้วยคืออย่างเงี้ยมันโมไม่ได้มันจะโมให้มันเป็นสุญญากาศยังไงทำไม่ได้ก็ต้องซื้อ
คุยเหมือนตลกปกฮากันเนี่ยมาตรฐานอาหารที่เนี่ยเป็นไง
ผมก็เรียกว่ามันก็เป็น อาหารที่คุ้นเคยกินง่ายแต่ตั้งใจทำ มันก็เลยออกมาเป็นแบบอะไรที่มันไม่ต้องคิดเยอะง่ายๆมีความมินิมอลอ่ะแล้วพอมองกลับไปตอนเราอยากเป็นเชฟอ่ะไม่ก็ตอบโจทย์นี่หว่าเราก็ยังเป็นเชฟอยู่เราก็ยังทำสิ่งที่มีความสุขแค่โฟกัสมันเปลี่ยนไป
ที่นี่อะไรอะไรก็ง่ายหมดเลยนะ
ส่วนหนึ่งเราว่ามันคิดมาแล้วด้วยแหละมันแบบ
มันผ่านการตกตะกอนมาแล้ว
ผ่านการคิดมาแล้วพอเวลาทำมันก็เลยเหมือนง่ายเพราะว่าโลกมันแข่งกันยากกันหมดแล้วผมมาทำง่ายๆกินรวมกันแล้วอร่อยมันก็โอเคแล้วนี่ณสมัยเราเป็นวัยรุ่นมันมีความห้าวอยู่แล้วเรารู้สึกเขาแบบมันต้องเท่ดิวะมันต้องดูมีทำยากๆเพราะว่ามาทั้งนั่งทำผัดกะเพราอย่างเงี้ยโอ้แม่งง่ายไม่อยากทำมันก็มีความเหยียดอยู่ระดับหนึ่งแต่พอวันหนึ่งเราโตเราก็รู้สึกว่าอาหารก็คืออาหารทุกคนแข่งกันยากหมดแล้วขี้เกียจแข่งด้วยแล้วไม่อยากยากอยากทำง่ายๆแก่แล้วเริ่มปวดหลังแล้วตอนเนี้ย
เริ่มไม่อยากยืนครัว12-13 ชั่วโมงนะ
ใช่เราเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอยากมาทำงานเที่ยง ทำงานเสร็จ 2 ทุ่มไปเตะบอลไหวอะ นึกออกไหม
ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ได้
ใช่
สมมติออกรายการไปคนแห่เทมา
อย่ามาเยอะครับทำไม่ทัน
คิดยังไงอะที่เขาชอบแชร์กันว่าคนครัวจะต้องทำงานหนักที่นี่ดูแบบบรรยากาศไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ
ผมไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาต้องทำงานหนักไหมผมรู้สึกว่าคนเรามันก็ควรจะต้องทำงานแบบสมเหตุสมผลนะครับมีชีวิตเป็นของตัวเองครับดีที่สุดผมว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ทุกคนมันก็อยากใช้ชีวิตหมดนะครับ
เคยใช้เวลาในครัวนานสุดแค่ไหนมาก่อนอะ
ถ้าตอนแข่งเลยเคย2 วัน
ในครัวนะ
แบบไม่นอนเลยคือมันเป็นการแข่งที่แบบเราต้องเตรียมของอ่ะแล้วเขามีเวลาให้เราเตรียมแบบ24 ชั่วโมงแล้วพอหมด24 ชั่วโมงนั้นอ่ะก็คือไปแข่งต่ออีกวันหนึ่ง อันนั้นโหดสุดในชีวิตแหละคือยืนหลับแล้วหั่นของได้อะ
ซึ่งณวันนั้นรู้สึกเท่ป่ะเอาจริง
ตอนทำไม่รู้สึกอะไรเลยนะหมายถึงว่าแต่ตอนทำผ่านมาแล้วรู้สึกแบบเท่ กูเคยทำได้เราแบบเหมือนดูหนังฟรีแลนซ์อะแล้วปลดล็อกอะเชี่ยคนเราไม่ต้องนอน4 วันก็ได้ว่ะเหมือนพี่ซันนี่อะแล้วตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นเลยว่าแบบ เชี่ยทำเยอะแล้วเท่ตอนนี้แบบใครอยากทำเยอะทำเลยครับผมอยากทำแค่นี้
แล้วอะไรทำให้พี่คิดแบบนี้อ่ะ
รถชนนะครับ มอไซค์ชนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วพอเราใกล้เคียงความตายเราเลยรู้สึกว่าแบบมันมีหลายอย่างจังเลยที่แบบเรายังไม่เคยทำเลยในชีวิตอะนอกจากทำอาหารอะก็เลยรู้สึกว่าแบบเราอยากไปทำตรงนั้นด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วคนอื่นพนักงานเราอะ ไม่มีอะไรที่อยากทำเลยวะมันก็คือชีวิตคนหนึ่งคนเหมือนกันเราไม่ได้อยากให้เขามาทำงาน7 วันแล้วก็ตายอ่ะ
แล้วพนักงานที่นี่เป็นไงทุกวันนี้
ชิวๆครับไม่ต้องมียูนิฟอร์มเพราะว่า ผมว่ายูนิฟอร์มคือการจำกัดความคิดหรือว่าความชอบในเรื่องของไลฟ์สไตล์
แล้วมีสิ่งที่เราห้ามไม่ให้ทำไหม
มันก็ไม่ได้เชิงแบบเป็นกฎระเบียบขนาดนั้นนะมันก็คือสิ่งที่ คนทำงานไม่ควรทำหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่เคยห้าม แต่ไม่ชอบแล้วทุกคนเข้าใจร่วมกันคือเราจะไม่โกหกกันอยากลาไปเที่ยวก็คือลาไปเที่ยวไม่ต้องบอกว่าพ่อป่วยหรืออะไรอ่ะ ผมไปเที่ยวทะเลครับไปเลยเฮียกูฝากซื้อของด้วย
จบแค่นั้น
อยากลาออกเนี้ยแบบ ผมได้งานใหม่ครับเอ้ยดีไปดิเนี้ยเงินเยอะกว่าใครครับเป็นผมก็ไปก็เข้าใจกัน ความฝันมันก็ยังอยู่แหละมันไม่ได้หายไปนะแค่มันลดสัดส่วนลงซึ่งพอมันทำอาหารนะเราก็ยังรู้สึกรัก เราก็ยังรู้สึกว่าก็ตั้งใจทำใช่มีความสุขแหละแต่มันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวที่เรามีความสุขในชีวิตนี่ ถูกไหมเราไปเที่ยวต่างจังหวัดไปภูเขาแคมปิ้งดำน้ำเนี่ยก็คือหนึ่งความสุขทำไมเราไม่ balance กันล่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันก็ยังมีความฝันมันก็ยังต้องทำอยู่แต่มันก็ยังมีอย่างอื่นที่เราต้องทำด้วยนี่ อย่างแรกเลยสำหรับผมว่าสำคัญที่สุดมันคือชีวิตของน้องๆพอกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนชิวๆเราก็อยากให้น้องมีความชิวๆแบบเรานะเรายังอยากไปเที่ยวเลย เราถามน้องเลยอยากไปเที่ยวไหม ลองไปเที่ยวดูบ้างอะไรเงี้ยชีวิตทุกคนมันไม่ต้องโฟกัสเรื่องอาหารอย่างเดียวก็ได้อะ
แล้วเมนูอาหารในนี้นี่แบบแต่ละอันนี่แกนกลางของมันคืออะไรอ่ะ
จุดร่วมของมัน เราไม่รู้จะตอบยังไงดีอะเรารู้สึกว่าอาหารมันไม่ควรมีแบบขอบเขตอะ เราไม่ชอบเวลาคนถามว่าอะไรคือ signature ของเรา เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราโฟกัสกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปไม่ดีผมไม่ชอบผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าถามว่า signature ของเราคืออะไรแล้วผมตอบว่า signature ของผมคือเซวิเช่ครับแปลว่าผมไม่แคร์อันอื่นเหรอผมก็รู้สึกว่าผมแคร์ทุกอันเหมือนผมเหมือนมีลูกอะแล้วมาถามว่ารักใครมากสุดอะ signature มันก็คือความรู้สึกแบบนั้นอะ ผมเลยรู้สึกว่าผมไม่มีเลย signature ทุกอันคือ signature ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบทุกอันนะ
วันนี้เราจะไปแบบบรรยากาศกันเองกันเองนะนั่งคุยไปกินไปนะ
โอมากาเสะไงก็ง่ายๆไงตาม concept เราอะ
เฮ้ย เท่จังอ่ะเนี่ย
นี่ fish กระติบ
ฟิกกระติบแปลว่าอะไร
Fish กระติบเหมือน fish and chips แต่เมืองไทยไม่มีชิป เราก็ทำยากชิป ผมก็เลยใช้ความกวนตีนของผมนี่เรียกว่ากระติบเป็น fish กระติบก็เลยเป็นข้าวเหนียว layer เป็นแจ่วบอง อันนี้เป็นปลากระพง แดงเขี้ยว อังเกย ก็คือปลาทอดกับข้าวเหนียวพอพูดแบบนี้มันดูง่ายเลยพอบอก fish กระติบปุ๊บผมดูหล่อขึ้นมา
หล่อเลย
แบบมงลงเลยถามว่าทุกวันนี้พอโฟกัสเรามันเปลี่ยนมาทำผัดกะเพราทำอะไรที่มันง่ายๆพอเราไม่ได้โหยหาเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีร้านเรามาเจอเพื่อนเรามีอาชีพอยากทำอะไรใหม่ๆเรามาคุยกันมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนเมนูกันไหม แล้วแบบช่วยกันคิดอ่ะไม่ต้องผมทำคนเดียวแล้วเราเป็นเพื่อนคู่คิดแล้วโตไปด้วยกันเนี่ย นี่ครับหมูกรอบแบบกินหมูกรอบแบบเด็กอ้วนนี่นะครับได้แล้วแบบทำแบบ
นี่ของจริง ไง มันไม่ต้องหั่น <laughs> เนี่ยคุณกินไม่ถูก CI ร้านน่ะ บอกนู่นบอกนู่นไม่ต้องบอกกูกล้องอยู่นู่น
อร่อย คือถ้าพี่ซอมกินหมูกรอบได้ก็อยากจะชวนกินนะ
นั่นไปถึงนั่นแล้วไปถึงนั่นกันแล้ว พี่ปาร์คลิ้นนี่คือสองรสชาติได้เหมือนกันหรอหรือว่าไง
ไม่เหมือนครับอันนึงเป็นมัสตาร์ดทรัฟเฟิลครับอีกอันนึงเป็นเกลือกับต้นหอม
ควรกินไหนก่อน
กินเกลือก่อนครับ
นี่สีเขียวนี่นะ
ใช่
ทำไมถึงต้องให้สองรสชาติในอันเดียวสมมุติคนมาแย่งกันกิน
เขาจะได้มาซื้ออีกที่
ให้ลองก่อนเนี่ย
ใช่ไม่หรอกเพราะว่าบางทีอ่ะ มันจะได้มีความสนุกด้วยไงในการกิน แบบเอ้ยรสนี้ผมชอบเวลาที่แบบคนนั่งเถียงกันว่าเอ้ยฉันชอบไม้นี้ว่ะแกชอบอันไหนเงี้ยแล้วมันก็จะแบบสนุกดี
เฮ้ยลิ้นนุ่มมากอ่ะ
ก็เราซูวี24 ชั่วโมงครับ
นุ่มแบบเคี้ยวขาดเลยไม่ต้องใช้ความพยายามของ ฟันกรามอ่ะ
ใช่
ไป มัสตาร์ดทรัฟเฟิลจริงแต่มันไม่ได้มาแรงแบบโหมกระหน่ำนะ
เพราะว่าถ้ามันโหมกระหน่ำมากอ่ะเพื่อนมันจะตาย ไอ้เกลือกับต้นหอมไปไม่รอด ก็เลยต้องแบบเฮ้ยพาเพื่อนไปด้วยแบบแล้วแต่ชอบ
เดี๋ยวจะไม่กลับมาสั่งฝั่งนั้น
ใช่
เอาแต่ถ้าเราเลือกแบบเดียวฝั่งเดียวก็ได้ถูกปะ
ไม่ได้ก็จะขายเท่านี้
ต้องอย่างนี้ด้วย
กวนตีน
balance ต้องมีสองอย่างหยินหยาง
ใช่ ใช่เป้าหมายใหม่ผมคือผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับ ต่างจังหวัดครับหมายถึงว่าผมเป็นคนต่างจังหวัดผมเป็นคนนครสวรรค์ไม่ได้พาดพิงแต่ผมเซ็งเวลาที่ทุกคน ชอบรู้สึกว่าของดีจังหวัดนครสวรรค์คือโมจิ แล้วผมรู้สึกว่าแบบผมไม่ชอบเลยอะโมจิ แล้วมันนครสวรรค์ยังไงอะ
เออมันดูไม่มีต้นทางเลยนะ
คนนครสวรรค์แม่งยังตอบไม่ได้เลยอะผมแบบผมเบื่ออันนี้มากแล้วแบบผมแค่รู้สึกว่าผมอยากเป็นของดีนครสวรรค์อะ อันนี้คือเป้าหมายสูงสุด อยากเป็นเหมือนพี่หนุ่มซาหมวยอะไปอุดรต้องไปกินซาหมวยสิไปเชียงใหม่ไปกินแบ็คคีดอะไรเงี้ยไปนครสวรรค์ต้องไปกินร้านผม
เป็นแลนด์มาร์ค
ใช่ผมก็อยากไปทำแบบใช้วัตถุดิบ local ของนครสวรรค์เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีต้นทางที่ดีเพราะว่านครสวรรค์มีแม่น้ำเรามีปลาแม่น้ำเรามีอะไรเงี้ยเอาไอ้พวกนั้นอะมาชูแล้วตอบได้ว่าทำไมมันถึงต้องเป็นนครสวรรค์จริงๆอันนี้เนื้อมันเป็นเนื้อไทยที่เอาไปไดเอทครับมันคือเนื้อเขียงที่เอาไปผ่านกรรมวิธีแบบดีๆแต่อันเนี้ยมันจะนุ่มกว่าเนื้อเขียงก็คือสามารถเอามาย่างกินได้แบบไม่รู้สึกว่าแบบมันเหนียวแล้วก็จิ้มแจ่วแบบง่ายๆครับไม่ต้องอธิบายยาก
นี่คือ
ปลาดองครับผม
ง่ายๆเลย
ใช่
พับไปเลยใช่ไหม
พับเลยพี่ปึ๊บ
เฮ้ยทำไมจานมันเย็นอ่ะเนี่ย
ใช่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันเป็นปลาดิบอะไรเงี้ยผมก็จะเสิร์ฟจานเย็นตลอดผมแค่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ลองเอาปลาไทยๆนะเรามาดองบ้างเหมือนแซลมอนเนี่ย
ครับ
ใช่ก็เลยนี้ก็เลยเอามาดองกับพอนสึที่เราซื้อมาแหละแล้วก็ infuse ส้มซ่าเข้าไปในพอนสึแล้วก็เสิร์ฟกับวาซาบิอันนี้วาซาบิญี่ปุ่นอันนี้เป็นวาซาบิแบบ local ก็คือผักกาดหิน แล้วต้นอ่อนๆมันนะกินคู่กัน
มันมีความแบบกลิ่นความ complex รสชาติเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้แรงนะ aging กี่วัน
อังเกยนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวหนึ่ง10 กว่าโล อันนี้เอทประมาณ13 วัน
ตู้นี้แหละ
ตู้นี้แหละ ผมต้องนั่งจด เขาเรียกว่าเป็นแบบ Fish Bible ว่าแบบปลาประเภทนี้ น้ำหนักประมาณนี้ใส่เกลือลงไปช่วยมันกี่เปอร์เซ็นต์ตากไว้กี่วันอะไรเงี้ยพอถึงเวลาที่แบบปลามัน category ใกล้เคียงกันน้ำหนักใกล้เคียงกันก็เปิดอันนี้ดู
คือเราทำเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่ามั่วๆหรือเอาง่ายๆนะมันมีหลักการทุกอย่างหมด
ใช่มันก็คือผ่านการ research มาแล้วแหละครับหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบ ผมเพิ่งตากเมื่อกี้เราก็ได้แบบนี้เลยอ่ะ คือผมก็ลองมาแล้วแล้วแบบลองดูว่า เอ้ยถ้าเกิดว่ามันอร่อยแล้วลองตากเพิ่มไปอีกมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็คือผ่านการทดลองมาแล้วแหละครับ
ซึ่งแบบนี่ผลลัพธ์ออกมานี่คือแบบ ถ้าไม่บอกว่าใช้ตู้เนี่ย ก็คือตู้ไดเอทปกติดีๆเลยนะ ตัวเนื้อมันอูมามิมากนะ แล้วก็แบบ พอเรากินกับวาซาบิเข้าไปอ่ะ มันไปชูพวกซอสต่างๆที่อยู่อ่ะให้มันมีกลิ่นที่มันชัดขึ้นเนาะ พี่ปาว่าถ้าวันนั้นเนี่ยรถคันนั้นไม่ได้ชนเราวันนี้เราจะเป็นไง
ผมว่ามันก็คงเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเป็นเหมือนเดิมก็ไม่ได้ลำบากอะไรแล้วก็คงจะเป็นแบบเดิมไปเรื่อยๆทำงานกลับบ้านทำงานเยอะๆเป็นเมื่อก่อนน่ะก็ไม่เลือกงานไม่ยากจนน่ะพี่นึกออกไหมได้เงินทำไปก่อนตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเลือกบ้างก็ได้นี่อันนี้เราไม่ชอบทำแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็ไม่ต้องทำเราก็รู้สึกว่าแบบ เราเลือกสิ่งที่เรา happy อ่ะ เพราะว่าในเมื่อวันหนึ่งเรามีจำกัดเราก็เลือกแต่อันที่เราชอบทำมีความสุขกับชีวิตตัวเองทำอาหารแบบที่ตัวเองชอบไม่ได้ทำอาหารแบบที่คนอื่นชอบเราเป็นตัวเองดีที่สุด